วันนี้ครูต้าก็ <coughs> โอ้หมดเสียงแล้วนะครับ ก็ติดตามนะครับ YouTube ของครูต้าได้นะครับ ช่วงนี้ใครที่พื้นฐานไม่ดีหรือว่าขับรถเอ่อเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ถอยหลังไม่ได้ก็มา train กับครูต้าได้นะครับ ก็รับ train ทุกรูปแบบนะครับ จนกว่าท่านจะมั่นใจตัวเองนะครับ ตอนนี้นักเรียนมือใหม่นะครับ เคยขับเกียร์กระปุกมาปีละครั้งเห็นบอกอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็กลับมา train อยากจะไปสอบใบขับขี่นะครับ เห็นว่างั้นนะครับ ก็เลยจัดการให้ เมื่อกี้หนึ่งถอยข้างเส้นเฉยๆไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบเส้นเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ไปได้เรื่อยๆ หรือเป็นเพราะว่าเรามองใช่แล้ว หรือเปล่า หนึ่งว่ามันเหยียบเส้นไหมตอนถอย หรือหรือแค่ข้างๆเออเอาเอาโจทย์ให้ดีอยู่กับเส้นดำไปเลย เออไม่ต้องข้าง อ่าล็อกไป เหมือนเดิม อันนี้ไม่ต้องรัดเข็มขัด เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะเก่งเกินเกินไปนะครับ อันนี้ก็ ถอยหลังตามเส้นดำเอาตรงๆนะครับ นี่เป็นทฤษฎีพื้นฐานนะครับ ทฤษฎีพื้นฐานคือเดินหน้าตรงถอยหลังตรงให้ได้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะสอนอย่างอื่นก็คือการทรงตัวตรงเวลาขับนะครับ บนเลนตัวเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูโจทย์ใหม่กันนะครับ ในเมื่อถอยหลังได้เดินหน้าตรงถอยหลังตรงได้เอง แล้วก็มาเป็นการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ไม่ต้องรีบมากไปเรื่อยๆ นี่รอบที่สามนะครับในการถอยหลัง นะครับ มันจะมีการถอยหลังแบบวงกว้างนะครับ ซึ่งแบบว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็แค่ ถ้าเป็นที่กว้างมือใหม่ก็ถอยได้ทุกคนนะครับ แต่พอถอยแบบมีพวก มีฟุตบาทมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นฟุตบาทฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ มีการเปิดไฟให้สัญญาณนะครับ อันนี้คือการจอดเทียบฟุตบาทนะครับ อ่า ถอยหลังมาหนึ่ง อย่างนี้ยังไม่ผ่านเท่าไหร่นะครับยังไม่ผ่านเพราะว่าระยะมันไกลเกินไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งมือคนขับ ขับเร็วเกินไปนะครับ มาเรื่อยๆเมื่อกี้ไม่ผ่าน เป็นศอก ระยะเป็นศอกเพราะว่า เราปล่อยจังหวะเร็วไป แทบจะไม่เหยียบเบรกหรือเหยียบนิดๆ เกือบไม่เหยียบเลยอ่ะตั้งใจจะไปอย่างเดียวอ่ะเพราะว่าเราตั้งกลวยไว้แล้ว มันหายไปช่วงหนึ่งใช่ไหม อืมมันก็เลยระยะมันเลยน้อยเมื่อก่อนเราเคยไปถึงนู่นมันได้ไงตอนนี้หนึ่งต้องเบรกลงไปด้วยเอาแก้ตัวอีกรอบ ตรงๆไปนี่แหละ ก็ไม่มีการเข้าไม่มีการปรับอีกแล้วนะครับ อ่ามีการปรับแล้วครึ่งหนึ่งกว่าจะคิดได้ก็เข้าไปครึ่งหนึ่งแล้ว อ่าดีครับ โอเคหนึ่งถอยหลังกลับมาดีกว่าเดิมนะครับโอเคถือว่าผ่านนะครับ ดีกว่าเดิม หน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าได้แก้ไขแล้วนะครับแต่ว่ามือใหม่มันต้องฝึกนะครับฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าคนไม่เคยฝึกก็จะชนฟุตบาท เดินหน้าเข้าจอด เวลาเจอที่จอดก็เปิดไฟเปิดไฟซ้ายไว้ ตรงนี้เราสอนไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เรามาแค่ถ่ายให้ดูว่าเออเป็นไปได้ไหมเวลาจะขับรถเองอะไรอย่างนี้นะครับมือใหม่ ว่าเวลาครูต้าสอนไปแล้วนี่มันมันใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองหรือเปล่าและใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการ ถอยหลังเข้าจอดณจุดนี้นะครับ ก็คือเดินหน้านั่นแหละนะครับแต่ว่าก็จะมีการโยกนะครับ นี่คือการใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ดูนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปแนะนำนิดนึงนะครับเพราะว่า อาจจะลืมไปแล้วนะครับ หนึ่งมันห่างมากใช่ไหม หนึ่งมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเราจะเดินหน้าไปทางขวาไหม ไม่ใช่ท่าสอบแต่เป็นการเอาชีวิตเอาเอารอดเอารอดรอดไปวันๆคือว่าทำให้ทำได้อะเวลาที่มีรถมีอะไรวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องจอดให้ได้โดยการเดินหน้าออกไปเหมือนเราจะออกแต่ไม่ออกนะเอาแค่พอประมาณเดินหน้า เดินหน้าเข้าไปหากลวยด้านซ้ายอ่ะคืนคืนพวงมาลัยซ้ายก่อน เออเดินเดินตรงๆไปก่อน ตรงๆไปเออนั่นแหละเดินตรงๆไปเฉียงขวาออกมาด้วย เออเดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีก เออนั่นแหละโอเคแล้วทีนี้ก็ปรับเข้าทีนี้คือทำทุกวิถีทางอ่ะที่ที่ตัวเองจะเข้าไปใหม่ได้ เราไม่ใช่ซื่อบื้อที่ว่าทำตามแบบเดิมตลอดไม่ใช่ต้องปรับให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ถอยหลังจนจนกับ ศูนย์จุดห้า เลยอ่ะ ถอยหลังให้ถึงที่สุด เดินหน้าใหม่ก็เข้าซ้ายก่อน เดินหน้าไปอีกค่อนข้างเยอะ เดินหน้าไปอีกค่อนข้างเยอะ เออโอเค อันนี้เป็นการฝึกแก้ไขนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะลืมนะครับก็จะมาติวให้ใหม่จนกว่าจะทำได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ นี่มันไม่ใช่ว่าแคบนะครับผมไม่ได้เอาเปรียบนะครับผมตั้งคือสถานการณ์จริงรถจอดหน้าหลังหนึ่งคันนะครับ เนี่ยดูนะครับระยะมันห่างนะครับไม่ใช่ว่าผมตั้งเอาเปรียบหรือว่าตั้งแกล้งนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ที่นักเรียนจะต้องเอาเอาตัวรอดนะครับให้ได้จอดให้ได้พูดว่างั้นนะครับ ซ้ายเต็มที่ได้หนึ่ง มีใช้มีคืนด้วย แล้วก็ถอยหลังเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังนะครับยังต้องแนะนำ จริงๆก็ยังถอยได้แต่ว่าธรรมดาของการกะนะครับเวลากะก็ต้องกะเอง เอาใกล้ที่สุดนะหนึ่งใกล้ที่สุดเราจะไม่แค่จอดได้เฉยเพราะว่าได้เฉยมันง่ายไป เอาใกล้ที่สุดประมาณศอกหนึ่งเอ้ยคืบหนึ่งด้านซ้ายหรือมากกว่าคืบหนึ่งหน่อยๆ เกือบดีแล้วนะครับตอนนี้ อ่าดีแล้วครับแจ่มมาก ดูเช็คหน้ารถตรงหรือเปล่า เกือบดีแล้วนะครับ อ่ามีชนเล็กน้อย ขนานได้แล้วแต่ว่าข้างหน้า ไม่ปลอดภัย ดูขนานด้านซ้ายด้วยนะหนึ่ง โอเคประมาณนี้แหละถอยหลังออก ก็นะครับยังอยู่ในการฝึกก็จะต้องทำให้ได้นะครับสถิติคือยอดต้องดีกว่านี้ นะครับมันจะต้อง ตามนั้นนะครับ จะได้เวลาไปจอดเวลาไปขับจริงก็จะได้ไปได้นะครับ วนมารอบนึงหนึ่ง เดี๋ยวพวงมาลัยมันจะติดซะก่อน ตรงนี้มันจะซ้อมนานบ่อยมากก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการหมุนพวงมาลัยเยอะๆในที่คับแคบหรือว่าในที่ที่มันแบบ จำเป็นต้องอย่างนี้นะครับ มันจำเป็นนะครับที่จะต้องฝึกสักพักก็ต้องย้ายไปทำอย่างอื่นนะไม่งั้นมันก็งานเข้ารถเราจะพังได้นะครับพวงมาลัย power อาจจะ power อาจจะแตกหรืออะไรอย่างนี้ตามมาอีกเยอะแยะนะครับ คนที่จะฝึกให้ใครสักคนหนึ่งต้องดูด้วยว่าเรา ตามนักเรียนทันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้หาที่กว้างๆนะครับ ทำเหมือนเดิมเลย รอบนี้มาดูกันชัดๆข้างหน้านะครับ เกือบไม่รอด โอเค ผ่าน ใช้พวงมาลัยเยอะไปตอนที่เข้าเข้ามาเมื่อกี้เห็นชัดๆนะครับ ถ้าใครได้ดูเมื่อกี้ก็คงจะ รู้ว่าน้องใช้พวงมาลัยเยอะมากนะครับ หมุนเกือบจะชนแล้วค่อยหมุนออกนะครับ นี่คือความเป็นมือใหม่นะครับ ก็อย่างว่านะครับ มันยังไม่มีอะไรชัวร์ นะครับ ต้องมาดูกันไปเรื่อยๆจะฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามครูต้านะครับถอยหลังเข้าจอดหนึ่ง หยุดตรงกลวยสีแดงด้านหน้านู้น อย่าลืมกดติดตามที่โลโก้สีแดงๆตรงนี้ด้วยนะครับผมกดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้ครับผม นะครับ จะได้ติดตามการอัปเดตของครูต้าเรื่อยๆนะครับ ชอบการสอนสไตล์ครูต้าติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรใน YouTube ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ